ถ้าอาหารติดคอลูกคุณแม่ควรจะรับมือยังไงดีมาฟังกันเลยค่ะ วิธีรับมือนะคะท่าที่หนึ่งนะคะเหมาะสำหรับเด็กที่ต่ำกว่าหนึ่งปีหรือว่าเด็กเล็กนั่นเองนะคะโดยเราจะให้เด็กนอนคว่ำบนบริเวณแขนเรานะคะแล้วให้ศีรษะอยู่ทางด้านมือเนาะเราใช้มือประคองคอเด็กไว้นะคะแล้วเราจะใช้สันมือด้านอีกด้านหนึ่งเนี่ยตบบริเวณระหว่างสะบักของเด็กห้าครั้งสลับกับให้เด็กนอนหงายแล้วเรากดหน้าอกห้าครั้งค่ะก็จะทำให้เศษอาหารเนี่ยหลุดออกมาได้นะคะสำหรับท่าที่สองท่าที่สองจะเหมาะกับสำหรับเด็กโตนะคะเด็กที่มากกว่าหนึ่งปีขึ้นไปเด็กที่นั่งได้เองเดินได้เองแล้วนะคะก็ต้องเข้าข้างหลังเด็กนะคะคุกเข่านะคะแล้วให้เด็กยืนแล้วเราก็จะใช้มือนะคะด้านหนึ่งกดไว้บริเวณ ลิ้นปี่ของเด็กนะคะแล้วใช้มืออีกด้านหนึ่งตบลงบนมืออีกด้านหนึ่งนะคะพยายามตบแรงหน่อยทำให้อาหารหลุดออกมาจากหลอดลมที่ติดอยู่นะคะสำหรับวิธีที่สามนะคะสามารถใช้อุป